สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลอีกครั้งนะครับ กับ Channel Ford by ballism นะครับ วันนี้บอลขออนุญาตแนะนำรถ รุ่น ยอดนิยมของเราอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาถึงโชว์รูม Ford พระประแดงของเราแล้วนะครับ ก็คือรุ่น XLT นะครับ วันนี้ที่บอลพามาดูเป็นรุ่น4ประตูนะครับ XLT เกียร์ออโต้นะครับผม ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง อุปกรณ์อะไรเดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ รายละเอียดนะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ ตัว XLT แน่นอนนะครับ จะต้องมีการเดินเส้นด้วยตัวโครเมียมตัดกันแบบนี้สวยงามมากๆนะครับ ส่วนในตัวของกระจังนั้นจะเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับ แบบนี้ตัดโครเมียมสวยงามมากๆ คันนี้นั้นไฟหน้าเป็นหลอด LED แล้วนะครับ มีตัว Daytime Running Light รูปตัว C มาให้ด้วย บริเวณด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ตกแต่งด้วยทริมโครเมียม มีชุด ตะขอ ลากจูงมาให้นะครับ ด้านหน้า 2 ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับ การตกแต่งด้านข้างนั้นก็มีตัวคิ้วล้อมาให้นะครับ เป็นแบบ 3 นิ้วนะครับ เป็นวัสดุดำด้านนะครับ ป้องกันริ้วรอย ดูลงตัวมากๆสำหรับท่านใดที่ซื้อไปแล้วแบบเน้นใช้งานนะครับ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องตกแต่งอะไรมากมายในรุ่นนี้นะครับ ดูสวยงามลงตัวอยู่แล้ว ขนาดล้อนั้นแม็กยางเป็นขนาด 17 นิ้ว นะครับ เหมือนเดิม ตัวแบตด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นคำว่าเทอร์โบนะครับ ตัดด้วยขอบโครเมียม กระจกมองข้างนี่พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้านะครับ สีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ Meteor Grey ตัวมือจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ บันไดนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน นะครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับ ก็จะมีตัว ขอบกระบะพร้อมตัวช่องนะครับสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยฝั่งละ 3 ตำแหน่ง นะครับผม ด้านท้ายก็จะมีช่องสำหรับตัว C-clamp นะครับ ฝาท้ายนะครับ จะมีตัวเป็นเหมือน ไม้บรรทัดนะครับ ใช้วัดระยะได้ ความยาวทั้งหมดอยู่ประมาณ 130 เซนติเมตรนะครับ รายละเอียดของฝาท้ายก็ประมาณนี้นะครับ กันชนนั้นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ สีเทาแบบนี้เลย ท่านซื้อสีอะไรก็ได้สีนั้นนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ แบบซ่อนอยู่ใต้โลโก้ Ford ของเรา Badge XLT นะครับ ไฟท้ายนั้นเป็นหลอดไส้ปกตินะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันบ้างนะครับผมไปครับ ในเรื่องของภายในนะครับ ก็จะมีตัวกระจกแบบนี้นะครับ เป็นแบบสวยงามครับ เดินตัดด้วยวัสดุโลหะนะครับ ออโต้นะครับ แผงสวิตช์ควบคุมไฟนะครับ มีไฟหน้าอัตโนมัติมาให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าด้วย XLT ในปีนี้เป็นแบบ Push Start แล้วนะครับ กุญแจเข้ารถก็เป็นแบบ Keyless พวงมาลัยเป็นหุ้มด้วยยูรีเทนนะครับ พร้อมมัลติฟังก์ชันต่างๆ หน้าจอประมาณนี้เลยนะครับ วัสดุภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับผม คร่าวๆนะครับ ภายในประมาณนี้ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับภายนอกภายในนะครับคร่าวๆนะครับรุ่น 4 ประตู XLT นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ 934,000 บาทแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ก็จะมีเป็นดอกเบี้ยนะครับ 1.99% หรือดาวเริ่มต้นเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวใหม่ได้รถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดตกแต่งมาตรฐานนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอลด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ